สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปทำการลดรูปสมการด้วยพีชคณิตบูลีนนะคะ ก่อนที่เราจะลดรูปสมการได้เราก็ต้องไปทำความรู้จักกับสูตรของพีชคณิตบูลีนหรือทฤษฎีของพีชคณิตบูลีนกันก่อนนะคะ ว่าทฤษฎีของพีชคณิตบูลีนมันจะมีอะไรบ้างเราก็จะไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ทฤษฎีของพีชคณิตบูลีนกฎที่หนึ่งก็คือ กฎของการสลับที่นะคะก็คือ a บวก b เท่ากับ b บวก a หรือ a คูณ b เท่ากับ b คูณ a นะคะทฤษฎีบทที่สองก็คือกฎของความสัมพันธ์นะคะ ในวงเล็บ a บวก b วงเล็บปิดบวก c เท่ากับ a บวกในวงเล็บ b บวก c นะคะ การคูณก็จะเหมือนกันนะคะก็คือในวงเล็บ a คูณ b วงเล็บปิดคูณ c ก็จะเท่ากับ a คูณกับในวงเล็บ b คูณอยู่กับ c นะคะ ทฤษฎีบทที่สามก็คือกฎของการกระจายนะคะก็คือ a คูณ b ในวงเล็บ b บวก c เท่ากับในวงเล็บ a คูณ b บวกในวงเล็บ a คูณ c นะคะ ตัวที่สองก็คือ a บวกในวงเล็บ b คูณ c เท่ากับ a บวก b คูณกับ a บวก c นะคะ ทฤษฎีบทที่สี่ก็คือกฎของเอกลักษณ์ a บวก a เท่ากับ a หรือ a คูณ a เท่ากับ a นะคะ ทฤษฎีบทที่ห้าก็คือกฎของการลบล้างคือ a bar จะเท่ากับ a bar a double bar จะเท่ากับ a นะคะ ทฤษฎีบทที่หกก็คือกฎของการลดทอนนะคะ a บวกตัวมันเองคูณอยู่กับตัวอื่นจะเท่ากับ a นะคะ หรือ a คูณอยู่กับในวงเล็บตัวมันเองบวกอยู่กับ b จะเท่ากับ a นะคะ ทฤษฎีบทที่เจ็ดก็คือศูนย์บวก a เท่ากับ a หนึ่งคูณ a เท่ากับ a หนึ่งบวก a เท่ากับหนึ่ง ศูนย์คูณ a เท่ากับศูนย์ ทฤษฎีบทที่แปดก็คือ a bar บวก a จะเท่ากับหนึ่ง a bar คูณ a จะเท่ากับศูนย์นะคะ ทฤษฎีบทที่เก้าก็คือ a bar บวก a คูณ b จะเท่ากับ a bar บวก a คูณอยู่กับ a bar บวก b เท่ากับ a บวก b นะคะ แล้วก็ A คูณอยู่กับในวงเล็บ A bar บวก B จะเท่ากับ A คูณอยู่กับ A bar บวกอยู่กับ A คูณ B จะเท่ากับ A คูณ B ก็คือ A คูณอยู่กับ A bar หรือบวกอยู่กับ A bar แล้วก็ คูณหรือบวกอยู่กับตัวอื่นก็จะได้ตัวเองแล้วก็ ตัวอื่นนะคะ ทฤษฎีบทที่สิบก็คือทฤษฎีของเดอมอร์แกนก็คือ ในวงเล็บ A บวก B ทั้งหมดบาร์จะเท่ากับ A bar คูณ B ก็คือทำการหักบาร์ตรงกลางตรงนี้นะคะ A คูณ B ทั้งหมดบาร์ก็จะเท่ากับ A bar บวก B bar นะคะก็คือเปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกไปเป็นคูณหรือจากเครื่องหมายคูณมาเป็นบวกนะคะ ค่ะเราก็จะไปดูตัวอย่าง กันเลยนะคะ ตัวอย่างนะคะก็คือ x เท่ากับ a bar and อยู่กับ b and c or อยู่กับ a and b bar and c or อยู่กับ a and b and c or อยู่กับ b and c bar นะคะ เราจะมาทำการวิเคราะห์ ไอ ซี ก่อนลดรูปสมการนะคะ เราจะใช้ OR gate อยู่ทั้งหมดสาม OR นะคะ ก็คือ OR gate เจ็ดสี่สามสองนะคะ แล้วก็ เราจะใช้ AND gate อยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวนะคะ แล้วก็ NOT gate อีกสามตัวนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม นะคะ การลดรูปของสมการเราก็จะทำได้จาก x เท่ากับ a bar and อยู่กับ b and อยู่กับ c or อยู่กับ a and b bar and c or อยู่กับ a and b and c แล้วก็ or อยู่กับ b and c bar นะคะ อันดับแรกเราก็จะทำการสลับที่นะคะ จัดกลุ่ม ก็คือเราจะให้พจน์คล้ายๆกันมาอยู่รวมกันนะคะ เราก็จะดึงตัวนี้ลงมานะคะ แล้วก็ตัวนี้มานี่นะคะ แล้วก็พจน์นี้ ตัวนี้นะคะ เราจะทำการจัดกลุ่มให้มันก็คือใช้กฎของการสลับที่ในทฤษฎีข้อที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เรา จะมา ทำการ ดึงตัวร่วมนะคะ ก็คือดึง B กับ C ออกมานะคะ จะได้เป็นตัวนี้นะคะ แล้วเราก็จะเหลือ A bar ตัวนี้นะคะ บวกอยู่กับ A แล้วก็พจน์ข้างหลังเราก็ดึงมาเหมือนเดิมนะคะ ส่วน ตัวนี้นะคะ A bar บวกอยู่กับ A ก็จะเท่ากับหนึ่งนะคะ เมื่อ บี ซี ตัวนี้มาคูณอยู่กับหนึ่งเราก็จะได้เหลือ บี ซี ตัวนี้นะคะ แล้วเราก็มาทำการสลับที่เอาจัดกลุ่มใหม่เหมือนเดิมนะคะ ก็จะดึงโค้ดนี้ลงมาไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือ B and อยู่กับ C bar แล้วก็บวก O อยู่กับ A and B bar and C นะคะ ตรงนี้เราก็จะดึงตัวร่วมของ B ลงมานะคะ ก็จะเหลืออยู่ B เดียวนะคะ แล้วก็ C O อยู่กับ C bar แล้วก็จะบวกอยู่กับ A and B bar and C นะคะ เมื่อ C บวก C bar เราก็จะได้เท่ากับหนึ่ง เมื่อ B คูณอยู่กับหนึ่งก็จะเหลือ B ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมา O อยู่กับ A and อยู่กับ B bar and C bar ตัวนี้นะคะ จากนั้นเราจะใช้ทฤษฎี ตัวที่เก้าก็คือ B ตัวมันเอง O อยู่กับตัวมันเองก็จะเหลือ B อยู่แค่ตัวเดียวนะคะ ก็คือ B แล้วก็ตัวที่เหลือนะคะ ก็จะได้เป็น B O อยู่กับ A and C นะคะ เราก็จะได้คำตอบแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าเมื่อเราทำการลดรูปสมการแล้ว เราจะใช้ ไอ ซี อยู่กี่ตัวนะคะ เมื่อเราทำการลดรูปสมการได้สมการ x เท่ากับ b บวก เอ ซี นะคะ เราก็จะใช้ ไอ ซี อยู่ด้วยกันสองเบอร์ก็คือ OR gate หนึ่งตัวแล้วก็ AND gate อีกหนึ่งตัวนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราทำการลดรูปสมการแล้ว เราจะใช้ ไอ ซี น้อยลง จากที่เรายังไม่ได้ทำการลดรูปสมการนะคะค่ะ เมื่อเราอยากรู้อยากทราบว่าเราทำการลดรูปสมการมาแล้ว มันจะได้ตรงกับผลลัพธ์หรือตรงกันกับสมการที่เรายังไม่ได้ลดรูปหรือไม่ เราก็จะมาเปรียบเทียบในตารางความจริงนะคะก็คือ เมื่อ ตารางความจริงของเรา เราก็จะมี A B C นะคะ A ช่องแรก เราก็จะเป็น ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 ลงมานะคะ เหมือนที่เราเคยเรียนรู้กันไปนะคะ เมื่อเราทำการมาแล้ว ก็คือ x ของเราจะได้ เมื่อ a เป็นศูนย์ b เป็นศูนย์ c เป็นศูนย์ x ของเราก็จะได้ศูนย์นะคะ เมื่อ a เป็นศูนย์ b เป็นศูนย์ c เป็นหนึ่ง x ของเราก็จะได้ศูนย์นะคะ เมื่อ a เป็นศูนย์ b เป็นหนึ่ง c เป็นศูนย์ x ของเราจะได้หนึ่งนะคะ เมื่อ a เป็นศูนย์ b เป็นหนึ่ง c เป็นหนึ่ง x ของเราก็จะได้หนึ่งนะคะ a เป็นหนึ่ง b เป็นศูนย์ c เป็นศูนย์ x ของเราจะได้ศูนย์นะคะ เมื่อ a เป็นหนึ่ง b เป็นศูนย์ c เป็นหนึ่ง x ของเราจะได้หนึ่งนะคะ เมื่อ a เป็นหนึ่ง b เป็นหนึ่ง c เป็นศูนย์ x ของเราจะได้หนึ่งนะคะ เมื่อ a เป็นหนึ่ง b เป็นหนึ่ง c เป็นหนึ่ง x ของเราจะได้หนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะมาทำดูสมการที่ว่า b บวก เอ ซี จะได้เท่าไหร่นะคะ เอ ซี ของเราได้ศูนย์ เมื่อไป ออยู่กับ b ตัวนี้นะคะ ก็จะได้เท่ากับศูนย์นะคะ b ตัวที่สองเงื่อนไขที่สอง ออยู่กับศูนย์ก็จะได้ศูนย์นะคะ เงื่อนไขที่สามเมื่อ b เป็นหนึ่ง เอ ซี เป็นศูนย์ก็จะได้หนึ่งนะคะ เมื่อ b เป็นหนึ่ง เอ ซี เป็นศูนย์ Output ของเราก็จะเป็นหนึ่งนะคะ เมื่อ B เป็นศูนย์ เอ ซี เป็นศูนย์ Output ของเราก็จะได้ศูนย์นะคะ เมื่อ B เป็นศูนย์ เอ ซี เป็นหนึ่ง Output ของเราจะได้หนึ่งนะคะ เมื่อ B เป็นหนึ่ง เอ ซี เป็นศูนย์ Output ของเราก็จะได้หนึ่งนะคะ เมื่อ B เป็นหนึ่ง เอ ซี เป็นหนึ่ง Output ของเราก็จะได้หนึ่งนะคะ จากตารางความเป็นจริงเราก็จะเห็นได้ว่า เมื่อเราทำการลดรูปสมการแล้ว Output ของเราก็จะเหมือนกับตอนที่เรายังไม่ได้ลดรูปสมการ นั่นแปลว่าเราทำการลดรูปสมการได้ถูกต้องนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์แก่เพื่อนๆที่เข้ามาดูมาชมนะคะ หรือเพื่อนๆที่กำลังศึกษาเกี่ยวกับหัวข้อนี้อยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ